สวัสดีครับผมอาจารย์เป้ชลสิทธิ์ครับนะสถาบันติว SureGroup เซ็นเตอร์นะครับนะวันนี้ผมจะมาอธิบายต่อเกี่ยวกับความรู้นะความสามารถทั่วไปนะครับแผ่นที่สองนะครับนะซึ่งวันนี้นะครับที่เราจะเรียนกันก็คือเกี่ยวกับอะไรครับการวิเคราะห์เงื่อนไขทางสัญลักษณ์ก็คือ เงื่อนไขสัญลักษณ์กันเองคำว่าสัญลักษณ์เนี่ยครับในเรื่องนี้ก็คือเกี่ยวกับเครื่องหมายเลยครับนะมากกว่าน้อยกว่านะไม่มากกว่าไม่น้อยกว่าเท่ากับไม่เท่ากับนั่นเองนะครับนี่คือเกี่ยวกับอะไรครับสัญลักษณ์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครับ เรื่องนี้เนี่ยการวิเคราะห์เงื่อนไขทางสัญลักษณ์เนี่ยครับนะข้อสอบเขาจะออกมา เงื่อนไขเนี่ยครับอยู่หนึ่งชุดนะครับหนึ่งชุดนั้นจะมีเงื่อนไขอยู่สองบรรทัดนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นเราไปดูขอบเขตของเรื่องก่อนนะครับว่าไอ้ลักษณะโจทย์นะครับนะของเงื่อนไขสัญลักษณ์เนี่ยนะนะมันจะประกอบด้วยเงื่อนไขทางคณิตศาสตร์เนี่ยครับอยู่สองเงื่อนไขหรืออะไรครับก็คือเงื่อนไขหนึ่งชุดนะครับแต่จะประกอบด้วยเงื่อนไขสองบรรทัด นะครับเงื่อนไขสองบรรทัดนี้จะมีเกี่ยวกับตัวอักษร A B C D E F อะไรก็ว่านไปนะครับแล้วตัวอักษรทุกตัวเนี่ยต้องมีค่ามากกว่าศูนย์นะครับเราจะถึงจะพิสูจน์ว่าเป็นจริงเสมอนะครับนะแล้วจะมีเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่านะครับนะเท่ากับนะประมาณนี้นะครับนะแต่ถ้าเราเจอเครื่องหมายแบบนี้เนี่ยครับนะอย่างนี้อ่านว่าอะไรครับไม่มากกว่านะครับอันนี้ไม่น้อยกว่านะครับถ้าเจอเครื่องหมายลักษณะอย่างนี้ครับเวลาคุณทำข้อสอบนะครับนะคุณต้องเปลี่ยนเครื่องหมายเสียก่อนนะครับเดี๋ยวมีวิธีการเปลี่ยนยังไงเดี๋ยวผมค่อยบอกนะครับนี่คือลักษณะโจทย์เกี่ยวกับเงื่อนไขสัญลักษณ์ข้อสอบจะให้เงื่อนไขมาสองบรรทัดซึ่งตัวอักษรทุกตัวต้องมีค่ามากกว่าศูนย์นะครับแล้วในเงื่อนไขสองบรรทัดเนี่ยต้องมีอักษรเหมือนกันนะครับนะต้องมีอักษรเหมือนกันอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับเพื่อเอาไว้สร้างความสัมพันธ์ระหว่างอะไรครับ ระหว่างเงื่อนไขทั้งสองบรรทัดนะว่ามีความสัมพันธ์กันลักษณะอย่างไรนะมากกว่าหรือน้อยกว่านะครับแต่ถ้า เงื่อนไขทั้งสองบรรทัดเนี่ยครับไม่มีตัวอักษรใดที่เหมือนกันเลยเนี่ยนะถ้าเขาต้องการสรุปนะครับตัวอักษรนะข้ามบรรทัดเนี่ยครับนะถ้าเขาต้องการสรุปตัวอักษรข้ามบรรทัดโดยที่ไม่มีตัวอักษรที่เหมือนกันเลยเนี่ยครับนะให้นะทุกท่านตอบเลยว่าไอ้สองตัวอักษรนั้นไม่สามารถสรุปได้แน่ชัดว่าใครมากกว่าหรือน้อยกว่าหรือเท่ากันหรือไม่เท่ากันเราไม่สามารถสรุปได้เพราะว่าไม่มีตัวสร้างความสัมพันธ์นั่นเองนะครับอ่านี่คือลักษณะนะครับ ลักษณะโจทย์เงื่อนไขนะครับ สัญลักษณ์จะประกอบด้วยเงื่อนไขอยู่สองบรรทัดนะครับในสองบรรทัดนี้จะมีตัวอักษรอย่างน้อยหนึ่งตัวเหมือนกันนะครับเอาไว้เปรียบเทียบระหว่างสองบรรทัดนะครับ เสร็จแล้วเมื่อรู้จักลักษณะโจทย์นะครับเราก็ลักษณะโจทย์ว่าเขาให้เงื่อนไขมาสองบรรทัดนะครับนะ แล้วข้อสอบนะครับใน เงื่อนไขหนึ่งชุดหรือสองบรรทัดเนี่ยเขาจะถามอยู่ห้าข้อก็คือเขาจะสรุปมาให้เราห้าข้อครับนะจะมีคำถามพูดง่ายๆจะมีคำถามอยู่ห้าข้อแต่ละข้อเนี่ยครับจะมีข้อสรุปอยู่สองข้อ สิ่งที่เขาสรุปมาให้เนี่ยอาจจะถูกหรือผิดหรือไม่แน่ชัดก็ได้นะครับเราต้องไปทำการพิสูจน์นะครับว่ามันจริงตามที่โจทย์บอกหรือเปล่าที่เขาสรุปมาหรือไม่เป็นจริงหรือไม่แน่ชัดนะครับสังเกตครับข้อสอบถามห้าข้อครับแต่ละข้อมีอยู่สองข้อสรุปนะเดี๋ยวเราไปทำการสรุปว่าไอ้สองข้อที่ให้มาเนี่ยครับมันถูกหรือมันผิดหรือมันไม่แน่ชัดนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปสรุปกันนะสังเกตดูให้ดีนะเสร็จแล้วเมื่อรู้ลักษณะคำถามโจทย์มีอยู่ห้าข้อเนี่ยครับนะจำไว้นะข้อสอบเงื่อนไขหนึ่งชุดมีถามอยู่ห้าข้อนะครับอ่ะเมื่อรู้ลักษณะนะคำถามแล้วเราก็ดูวิธีการระบายตอบครับนะวิธีการระบายตอบเนี่ยนะครับบอกว่านะให้ตอบตามหลักเกณฑ์ที่โจทย์สั่งมาซึ่ง นะถ้าโจทย์สั่งมาดังนี้ครับนะคุณเราจะระบายช้อยหนึ่งก็ต่อเมื่อแสดงว่าข้อสรุปทั้งสองข้อเมื่อกี้นะครับนะข้อสรุปที่หนึ่งข้อสรุปที่สองมันเป็นจริงทั้งคู่ครับโอเคไหมมันเป็นจริงทั้งคู่หรือถูกทั้งคู่เนี่ยอย่างเนี้ยให้ระบายช้อยหนึ่ง นะครับแต่ถ้าข้อสรุปนะทั้งสองข้อที่ให้มานะครับนะไม่เป็นจริงหรือผิดทั้งคู่นะครับให้ระบายช้อยนะครับสองครับแต่ถ้าข้อสรุปทั้งสองข้อนะครับนะไม่สามารถสรุปได้แน่ชัดว่าใครมากกว่าหรือน้อยกว่านะครับนะให้ตอบช้อยเลยครับสามนะครับแต่ถ้าข้อสรุปมันสรุปแตกต่างกันหรือตอบแตกต่างกันเมื่อไรเนี่ยครับให้ตอบช้อยเลยครับสี่นะนี่คือวิธีการระบายช้อยนะครับนะวิธีการระบายช้อยอ่ะรู้จัก concept เนื้อหาในการทำข้อสอบเรียบร้อยแล้วนะ เราก็ไปดูว่าขั้นตอนในการทำข้อสอบเกี่ยวกับเงื่อนไขสัญลักษณ์เขามีขั้นตอนการทำอย่างไรนะครับอ่ะลองไปดูครับนะซึ่งขั้นตอนเนี่ยครับ ในการทำข้อสอบเกี่ยวกับเงื่อนไขสัญลักษณ์เนี่ยครับมีขั้นตอนดังนี้ครับนะขั้นตอนที่หนึ่งนะครับผมเกริ่นไว้แล้วครับนะถ้าไอ้โจทย์ที่มีเงื่อนไขอยู่สองบรรทัดใช่ไหมครับนะถ้าเจอเครื่องหมายไม่มากกว่าเนี่ยครับให้เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายน้อยกว่าหรือเท่ากับทันทีนะจำไว้เลยเสมอเลยนะครับนะถ้าในเงื่อนไขสองบรรทัดโจทย์ที่ให้มาเนี่ยบังเอิญมีเครื่องหมายไม่มากกว่าให้เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายนะครับน้อยกว่าหรือเท่ากับทันทีแต่ถ้าเจอเครื่องหมายไม่น้อยกว่าเนี่ยครับไม่น้อยกว่าคือมากกว่าเปลี่ยนเป็นมากกว่าหรือเท่ากับทันทีนั่นเองนะสังเกตได้ดีนะครับขั้นตอนที่หนึ่งครับไม่ต้องสนใจอะไรครับถ้าเจอเครื่องหมายประหลาดสองตัวนี้ครับเปลี่ยนเสมอครับ นะนี่คือวิธีการของมันคราวนี้เมื่อเราเปลี่ยนเครื่องหมายเสร็จสับเรียบร้อยแล้วเราก็ไปดูขั้นตอนที่สองครับขั้นตอนที่สองผมบอกเลยว่าในสองบรรทัดเนี่ยครับจะมีตัวอักษรเนี่ยครับเหมือนกันอย่างน้อยหนึ่งตัวเนี่ยเขาเรียกว่าอักษรร่วมนั่นเองนะผมก็บอกว่าหาตัวอักษรร่วมที่เหมือนกันทั้งสองเงื่อนไขทั้งสองบรรทัดเลยครับว่าตัวอักษรตัวใดเหมือนกันนะครับนะเมื่อรู้แล้ววงแล้วว่าตัวอักษรใดเหมือนกันครับไปขั้นที่สามครับเราก็นำอะไรครับอักษรเนี่ยครับนำตัวอักษรคู่ที่โจทย์เลยครับถามครับนะคู่ที่โจทย์ถามหรือคู่ที่โจทย์สรุปมาให้เนี่ยครับนะเอามาเปรียบเทียบกันครับว่ามันเป็นจริงตามโจทย์ที่เขาสรุปมาให้หรือไม่ โอเคไหมครับถ้าเป็นจริงตามโจทย์มันก็สรุปถูกนะถ้าไม่เป็นจริงตามโจทย์ที่สรุปมามันก็ผิดแต่ถ้าไม่สามารถสรุปได้แน่ชัดตามโจทย์มันก็ตอบไม่แน่ชัดนะครับนี่คือวิธีการนะทั้งสามขั้นตอนนะครับอ่ะเราไปดูซิว่า หลักเกณฑ์ในการตอบนะครับขอสรุปอย่างคร่าวๆครับในการหลักเกณฑ์ในการตอบว่ามันจะถูกหรือมันจะผิดหรือเป็นไงฮะหรือมันจะไม่แน่ชัดเนี่ยเขาตอบกันอย่างไรนะครับจะตอบมากกว่าน้อยกว่านะไม่แน่ชัดเป็นยังไงครับป่ะมาดูครับนะเราจำกฎเกณฑ์ไว้ครับเพื่อประโยชน์ในการทำข้อสอบได้ไวขึ้นนะครับอ่ะลองดูนะก่อนจะเข้าเนื้อหาเรามารู้รู้หลักการเกี่ยวกับอะไรครับ การตอบก่อนว่าวิธีการสรุปตอบเนี่ยคุณจะสรุปตอบได้อย่างไรอ่ะดูนะครับ เขาบอกว่าถ้านะครับเครื่องหมายนะครับมากกว่าเนี่ยหันไปทางเดียวกัน นะถ้ามากกว่าเนี่ยหันไปทางเดียวกันเนี่ยครับนะให้เราสรุปตอบได้เลยว่านะมันตอบสรุปตอบว่ามากกว่าเอ๊ะสรุปตอบมากกว่ายังไงครับเช่นดูงี้ครับนะผมมี A มากกว่า B เท่ากับ C มากกว่า D เห็นไหมสังเกตครับนะเครื่องหมายมากกว่าหันไปทางเดียวกันมีเครื่องหมายเท่ากับอยู่ก็อย่าไปสนใจนะเราดูเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าเป็นสำคัญครับเป็นที่ตั้งนะครับดูนะครับเครื่องหมายมากกว่าหันไปทางเดียวกันครับเราจะสรุปหัวกับท้ายครับตัวหัวกับตัวท้ายเราจะสรุปได้ทันทีเลยว่าสังเกตดูนะนะครับเราต้องการสรุปตัว A กับตัว B ตัว D ใช่ไหมครับนะครับตัว B กับตัว C เกี่ยวไหมไม่เกี่ยวเราก็ปิดบังไว้นะบังไว้ครับโอเคไหมบังไว้เลยครับนะเราก็อ่านดูครับ A เนี่ยมากกว่ามากกว่าตัว D เห็นไหมครับสังเกตดูให้ดีครับนะถ้าเครื่องหมายมากกว่าหันไปทางเดียวกันเนี่ยเราจะสรุปได้เลยว่าตัวหัวกับตัวท้ายเนี่ยมากกว่าด้วยครับดังนี้ครับ A มากกว่า D เห็นไหม โอเคไหมเราจะสรุปได้ทันทีเลยว่า A มากกว่า D นะนี่คือวิธีการสรุปครับสังเกตครับถ้าเครื่องหมายมากกว่าหันไปทางเดียวกันครับเราจะสรุปได้ทันทีเลยว่าตัวหัวมากกว่าตัวท้ายด้วยครับนะวิธีการสังเกตอย่าให้พลาดครับสังเกตได้ดีครับขอร้องครับนะ หรือถ้ากรณีถ้าเจอเจอเครื่องหมายเป็นไงฮะสังเกตดูดีนะ นะครับถ้า มันมีเครื่องหมายเท่ากับตลอดทางไม่เหมือนเมื่อกี้นี้มีเครื่องหมายเท่ากับมั่งไม่เท่ากับมั่งวันนี้มีเครื่องหมายเท่ากับตลอดทางเลยสังเกตให้ดีครับนะเราก็สามารถแต่เครื่องหมายมากกว่าก็หันไปทางเดียวกันใช่ไหมครับนะยังคงหันไปทางเดียวกันเราจะสรุปตัวหัวกับตัวท้ายตัวหัวกับตัวท้ายเป็นไงฮะตัวหัวก็ต้องมากกว่าตัวท้ายเช่นเดิมครับแต่จะมีเครื่องหมายเท่ากับด้วยครับนะสังเกตจะมีเครื่องหมายเท่ากับด้วยซึ่งแตกต่างจากข้างบนไม่มีเครื่องหมายเท่ากับเห็นไหมครับถ้ามีเครื่องหมายเท่ากับตลอดทางเนี่ยครับเราจะสรุปได้เลยว่าตัวหัวมากกว่าตัวท้ายมีเครื่องหมายเท่ากับด้วยครับนะสังเกตให้ดีกันแล้วกันนะนี่คือกรณีเลยครับเครื่องหมายนะครับ มากกว่าเนี่ยหันไปทางทิศทางเดียวกันเนี่ยครับเราจะสรุปได้ทันทีเลยว่าตัวหัวมากกว่าตัวท้ายนะตัวหัวมากกว่าตัวท้ายก็แล้วกันนะนี่คือวิธีการสังเกต